เต่าของหลวงปู่ศุขจะมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัย อายุคล้ายๆกับฤาษีครับ เต่าของหลวงปู่ศุขจะมีอยู่หลากหลายพิมพ์ พิมพ์ที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นพิมพ์ที่มีอยู่ในหนังสือมีอยู่ในตำราที่ปรากฏอยู่ ลักษณะแบบนี้จะได้รับความนิยมมาก เต่าหลวงปู่ศุขถ้าจะพูดถึงว่าที่รู้จักหรือว่าเคยเห็นมีปรากฏกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีในหนังสือก็จะได้ยอมรับว่าเป็นเต่าหลวงปู่ศุขก็จะมีอย่างเช่น อันดับแรกคือเต่ามะเฟือง เต่ามะเฟืองจะเป็นเต่าโลหะชนิดเดียวของหลวงปู่ศุขนะครับ ที่เป็นเนื้อโลหะ เต่ามะเฟืองลักษณะทรงเต่าก็คือสันของกระดองนั้นก็จะมีลักษณะเส้นนูนขึ้นมา ที่เขาเรียกว่าเต่ามะเฟืองก็เส้นนูนนี่แหละครับคล้ายๆกับลูกมะเฟืองหรือผลมะเฟือง เขาเลยเรียกเต่าชนิดนี้ว่าเต่ามะเฟือง เต่ามะเฟืองของหลวงปู่ศุขปัจจุบันก็หาได้ค่อนข้างยากนะครับสองเลยก็คือเต่าหับ เต่าหับก็ลักษณะเต่าก็คือเป็นเต่าหลังนูนๆทรงจะลีลีป้านๆลักษณะเต่าหับก็จะเป็นเต่าที่รู้จักและคุ้นเคยกันดี เต่าหับของหลวงปู่ศุขเนื้อที่พบก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่เคยเจอเนื้ออื่นสามเลยก็คือเต่าแบนหรือบางครั้งเขาก็เรียกว่าตะภาพหรือบางครั้งก็เรียกว่าเต่าขากลาง เต่าลักษณะแบบนี้ปัจจุบันก็พบน้อยมากกว่าเข้าไปอีก เพราะว่าเต่าลักษณะแบบนี้จะไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็นกันแล้วในปัจจุบัน ในอดีตอาจจะเคยเห็นบ้างสี่จะเป็นลักษณะของเต่าเล็ก เต่าเล็กก็จะเป็นเต่าคล้ายๆ กับเต่าของหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับ ก็จะเป็นลักษณะทรงพิมพ์คล้ายๆกัน เต่าในลักษณะแบบนี้ในปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็น ถือว่าแทบจะสาบสูญ ห้าก็คือเต่าจิ๋ว เต่าจิ๋วนี่ยิ่งแล้วหนักครับ หายากยากกว่าเต่าพิมพ์เล็กเข้าไปอีก เต่าจิ๋วของหลวงปู่ศุขแทบจะไม่มีปรากฏให้เห็นในท้องตลาดแล้วนะครับ เนื้อที่เจอก็เป็นเนื้อตะกั่วเช่นเดียวกัน และสุดท้ายเลยก็ไปคือเต่านิยม เต่านิยมก็คือเต่าที่มีอยู่ในหนังสือมีอยู่ในตำรา ลักษณะของเต่านิยมก็จะเป็นลักษณะเต่าหล่อแบน ซึ่งจะแตกต่างจากเต่าตัวอื่น เต่านิยมเท่าที่เราพบเห็นก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 บล็อก เต่านิยมของหลวงปู่ศุขจะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเต่าในพิมพ์อื่น ๆ ที่เป็นเต่าหล่อทั่วไป ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกครับว่ามีอยู่ในหนังสือมีอยู่ในตำรา การบูชาเรื่องเต่าหรือในเรื่องของความเชื่อศรัทธาเกี่ยวกับเต่าก็ตามที่ได้บอกไปแล้วครับว่าจะเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับสุขภาพพลานามัย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของการบูชาเต่ากันครับ